กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะจ๊ะเออมาอีกแล้วเมียฝรั่งโลกสวยอ่ะ <laughs> โลกสวยแล้วกูเก็บไว้ดูคนเดียวพี่น้องตัวโลกความจริงกูพูดหมด <laughs> ผู้ใดอยากฟังมึงเออไปแล้วก่อยเออมันมีคนอยากฟังก็สร้างสิเว้า <laughs> นะจ๊ะอ่ะ บ่เคยลืมไผสาวไทยคนนี้บ่เคยลืมตัว ก็ย้อนหนี้สินมันท่วมหัวภาระพันพัว ต้องกินต้องจ่าย ยามมายืมเงินอย่าเครียดคอยเด้อถ้าบ่มีให้ทางนี้ก็แย่ทั้งใจทั้งกาย ถ้าคอยสบายสิแจกฟรีฟรี ถ้าแม่นได้ดีมีเงินหลวงหลาย คือไทยบ้านซาสิตั้งโรงทานแจกเงินเด้อค่ะบ่ต้องโทรมา ให้เหนื่อยหัวใจ ถ้าแม่นคอยมีก็ให้เจ้าแล้วเว้าบ่อยากอายย้อนมันบ่มีนี่ละเลยนายเบื่อสั่งกระต่ายเห็นหน้า ก็ยืมมึงเคยถามกูไหมว่ากูมีป่ะ <laughs> ไปแล้วก่อยนะจ๊ะมาหาสิแตกเลยเออมาเบ้าพื้นคนสู้พี่น้องฟัง <laughs> ผู้ใดอยากฟังมึงบ่ฟังก็สร้างกูบ่เงิด <laughs> แต่ว่ามาแล้วฟังให้มันจบแล้วพี่น้องเด้อเอออย่าเฝ้าด่ามานะจ๊ะเออถ้าด่ามามึงเป็นอย่างไรยะถือกสาก <laughs> ถามมาตอบตรงถามมาตอบไปนะจ๊ะโลกสวยค่อยเก็บไว้ฟังคนเดียวนะจ๊ะดูคนเดียวอ่าอยู่คนเดียวชมคนเดียวแม่ใครดูด้วยนะจ๊ะโลกสวยโลกความจริงพูดหมดนะพี่น้องอัญญาเนี่ยบ่เหลียบ่เหลีย <laughs> อ่ะ มื้อนี้ย้อมผมพี่น้องเด้ออ่าอ่ายันมางามย้อมผม <laughs> ย้อมผมเบาพื้นก้นอ่าหัวงอกงากลัวเขามาถอนงอก <laughs> กลัวเขามาถอนงอกก็ย้อมไว้ก่อน จะได้ไม่มีงอกนะจ๊ะเออ มาเนี่ยอ้าวเข้าเรื่องกันทีจ้ะอ่า เออดราม่าเรื่องอะไรมึงเนี่ยเออเว่าพื้นเมียฝรั่งสุมตุข่อยละพี่น้องเออ <laughs> สุมเมียฝรั่งทั้งหลายนะจ๊ะเออมึงสิเว่าพื้นหยังก็ดอกแค่เดียวเออ เว้าซุปเว้าพื้นอ่าสุมอ่าอันอ่า ติดอ่างอีกแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะเว้าเรื่องอ่าสาเหตุในการลิ้นติดของข่อยนะพี่น้อง มันเกิดอีหยังเหตุการณ์อีหยังก็ข่อยจะได้ลิ้นติดลิ้นแข็งลิ้นพันแบบนี้นะคะพี่น้องเออคลิปหน้าก่อนนะ <laughs> ให้ว่าให้ฟังอ่ะตลกตลกนะอ่ามันเป็นความจริงความเด้อพี่น้องเด้ออ่ามาเนี่ยข่อยเว้าให้ฟังว่าอัน เมียฝรั่งชอบด่ามาผัวฝรั่งนะฮะเออฝรั่งมันก็บ่รู้เรื่องดอกพี่น้องมันฟังบ่รู้นะเออแต่ว่าผัวข่อยนี่เว้าขึ้นบ่ได้เด้พี่น้องมันเว้าเว้าบ่ได้เลยนะฮะเออ ยี่สิบปีแล้วนะฮะเออข่อยแต่งงานมานี่เราเว้าเล้าตั้งแต่ปีแรกพี่น้องเออ <laughs> มันบอกว่ามันมา first time แต่มันพูดสวัสดีครับเป็นคำแรกเลยพี่น้องนะเออกินอะไรมันว่านะจ๊ะเออว่าเพื่อนไม่ได้นะฮะเออผัวข่อยมันดีหลายเด้พี่น้องดีหลายนะต้องเอาไปขึ้นหิ้งนะจ๊ะเออ มานี่ผู้พ่อคนบดีกับมีแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออข่อยอยู่สังคมนะฮะเมียฝรั่งนะฮะเออ แล้วข่อยก็มีบริษัทขายเชลซึ่งข่อยจะฮู้ฝรั่งเป็นอย่างดีกับคนไทยเมียคนไทยนะฮะอ่า อันนี้เว่าพื้นก่อนเออ เมียฝรั่งชอบออกมาด่ามาผัวฝรั่งเว่าพื้นผัวฝรั่งนะฮะว่าฝรั่งบ่ดีขี้ที่ขี้เหนียวนะฮะเออเจ้าสู้อันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นปัญหาของเพิ่นล่ะพี่น้องนะเออปัญหาที่บ่สมควรออกมาแฉนะฮะเออ แทนที่จะเก็บไว้นะฮะเออปัญหาในครอบครัวอ่า อันนี้ว่าเป็นกลางเด้อมึงไปเสือกเรื่องอะไรเขาเนี่ยอยากโอ๊ยกูมันมันจะมาแย่กูกูอยากพูด <laughs> ไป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  <laughs> คอยมีของ <laughs> คนมีองค์คนมีองค์นะฮะเออ องค์อะไรของมึงองค์ปากหมาแล้วพี่น้อง <laughs> เออชีวิตกูก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องนะตลกเป็นวันนะฮะมึงตลกเพื่อมึงขำเพื่อมึงหัวเราะเพื่อเอาก็กูไม่อยากคิดอะไรนะพี่น้องนะเออ คนเรามันไม่เหมือนกันไงพี่น้องนะเออแล้วก็จะมาบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเมื่อไหร่มึงจะเข้าเรื่องอ่ะยัง <laughs> เว้าเพื่อนคนมึงยานคนสังมึงเตียนยาข่อยบ่งึด <laughs> ข่อยบ่งึดข่อยอยากเว้าตามที่ข่อยอยากเว้านะฮะตามที่ข่อยไปเมืองมาเออข่อยชอบไปเมืองตัวพี่น้องเออ <coughs> เอาเข้าเรื่องสักทีนะจ๊ะเออ ผัวบ่ดีอันนั้นอันนี้ไม่ดีทำไมมึงไม่เลิกอ่ะอ่ะมึงทนเพื่อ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  <laughs> นะจ๊ะเลิกแม่งเลยก่อนที่มันจะสายนะจ๊ะแล้วสมัยนี้นะพี่น้องนะเออ หาผัวออนไลน์ก็เยอะแยะนะเออโอ้ยหาได้ทุกมองผัวเนี่ยผู้ชายนี่คือดอกไม้ข้างทางแล้วพี่น้องเอ้ยเออเพราะว่าอันแต่ จังแต่กี้นี่ เขาว่าอันผู้หญิงเนี่ยคือดอกไม้ริมทางเด็ดง่ายมันว่าพี่น้องโอ้ยทุกมือนี่พี่น้องเออ ผู้ชายดิซ้ำดอกไม้ริมทางมองใดก็ได้มันว่าล่ะพี่น้อง <laughs> นะจ๊ะเออสวยปากหมานะจ๊ะการยานี่แหละนะจ๊ะใครบอกมึงสวยกูบอกตัวเองกูไม่ต้องให้คนมาชมนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> กูบอกตัวเองทุกวันทุกวัน <laughs> เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องรอให้คนมาสรรเสริญเยินยอนะจ๊ะเออ เมียฝรั่งทุกข์ยากเออ คนก็ดูถูกเหยียดหยามเออเมียฝรั่งร่ำรวยคนก็ยกมือไหวมันบ่ล่ะพี่น้องเออ อันเวลาทุกข์นี่ก็มีแต่คนอ่าซ้ำเติมเด้อพี่น้องเด้อเออพวกเจ้าอย่าพยายามทุกข์นะจ๊ะเออ เก็บออมหอมริบนะจ๊ะอ่า ยามจนมีแต่คนเว้าใส่ยามได้ละคอแน่ครูบาดวงใจเนี่ยยิ้มอารวะโอ้ยลูกตาพิมพาไม่ต้องกลัวจนเจ้านายอำนาจเหลือล้นเลยจะเป็นคนจนละขาดเขินเงินทองทรัพย์สินก็มีเหลือกองก็ตู้ขายทองของอัญญาคนเดียวอ๋อของมึงคนเดียวได้ไงก็กูชอบเอาไปจำนำพี่น้องตอนนี้ไม่เหลือแล้ว เหลือเส้นเท่าหนวดกุ้งโรงจำนำก็ไม่มี ถ้ามีโรงจำนำป่านนี้มันหมดแล้ว <laughs> ยาเนี่ยหมดดากนะจ๊ะเออ บานี่ เอ่อ ถ้าบ่ดีนะฮะเออก็เก็บไว้นะคะเรื่องของครอบครัวเขานี่ต้องต้องคุยกันสองคนมันบ่ล่ะพี่น้องเออบัดนี้ก็ออกมาว่าให้ผัวฝรั่งอันนั้นอันนี้นะฮะเออก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่านะฮะเออว่าเมียฝรั่งนี่อยากได้แต่เงินอยากได้แต่ทองไผเราบ่อยากได้เงินได้ทองมันบ่ล่ะพี่น้องเออ บางทีฝรั่งเขาก็ไม่ได้มีอย่างที่พี่น้องคิดนะเออเออ เห็นเห็นว่าเขาไปเปไปเปบ้านเราเนี่ยนะพี่น้องเขาก็ติดหนี้ไปนะเออเขาก็เขาก็รูดบัตรรูดบัตรตามที่อัญญาเคยพูดนะฮะเออรูดบัตรกลับมาก็ใช้หนี้หัวโตใช่ไหมล่ะพี่น้องเออทีนี้พอเกิดความรักกับผู้เอ่อความรักนะฮะกับผู้หญิงไทยนะฮะเออก็อยากที่จะเอาเมียมาเลี้ยงดูนะฮะเออ บางทีผู้หญิงก็เข้าใจว่าผัวรวยนะฮะแต่บางคนเขาก็ได้ผัวรวยจริงๆนะฮะพี่น้องเอออันนี้พูดสำหรับคนนั่นที่บ่รวยนะฮะเออ คนจนคนรวยไม่ช้าก็มวยมรณาคนดีคนบ้าไม่ช้าทุกคนก็ตายตายเน่าเหม็นเอาไปไม่ได้สักอย่างใครอยากจะจนนะทุกคนก็อยากจะรวยนะจ๊ะเออ อันว่ามาเป็นขี้ข้าฝรั่งเอออ่ามาอยู่น้ำฝรั่งมาอยู่น้ำผัวก็ต้องเฮ็ดงานตอนที่มึงผัวไทยอ่ะนะมึงก็ทำงานนะทำงานแถมกินตีนอีกนะพี่น้องนะตีนอะไรมึงตีน chicken <laughs> ตีนผัวนะจ๊ะเออ กินข้าวคลุกน้ำตามึงไม่เคยพูดนะฮะแต่พอมีผัวฝรั่งปุ๊บผัวฝรั่งว่านิดว่าหน่อยนะฮะเออบางคนก็กินแกงฟักทุกวันนะพี่น้องนะฟักอะไรมึง fuck you fuck off fuck this fuck that <laughs> มันเป็นคำอุทานนะฮะมันบ่แม่นดอกฟักเขียวเออ <laughs> กินแกงฟักทุกวันนะฮะเอออันนั้นก็เป็นตะเลียอดมันบ่ล่ะพี่น้องเออมื้อใดก็กินแต่บักฟักบักแฟงมันบ่ล่ะพี่น้องเออ มันก็เป็นตะเลียอดนะฮะเออเลียอดเจ้าก็บ่ต้องไปทนดอกพี่น้องเด้อเออถ้าเจ้าเลือกได้เจ้ามีทางไปเจ้าไปโลดนะฮะแค่ทะเบียนใบเดียวนะฮะแล้วก็การหย่าร้างนี่นะฮะเออเขาก็มองด้วยนะฮะเออว่าเขาต้องมองด้วยว่าเขาเขียนไว้ให้เราหรือเปล่านะฮะแต่งงานก็จริงนะฮะคนละครึ่งหรือเปล่านะฮะเออฟังให้มันชัดๆนะฮะเออการแต่งงานนะฮะกับฝรั่งนะฮะแต่คนที่จดทะเบียนอยู่ทางเมืองไทยนั่นข่อยบ่รู้นะฮะแต่ว่าถ้าขึ้นทะเบียนทางเมืองนอก แนะนำเลยนะฮะให้จดทะเบียนเมืองนอกดีที่สุดนะฮะเพราะอะไรเขาคุ้มครองจริงนะฮะประวัติเราจะอยู่ที่นี่จริงนะฮะเออ เออแบ่งกันไปเลยนะฮะเออว่าคนละเครื่องหรือของไผของมันเออถ้าของไผของมันนี่ก็ ไปไผไปมันดีกว่าถ้าอยู่กันบ่ไหวแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออบ่ต้องออกมาด่าแล้วหรอกเออ ไม่ดีก็เลิกนะฮะเออถ้าชีวิตมันเลือกได้เออถ้าเรามีทางไปไปเลยนะฮะไม่ต้องทนแล้วไม่ต้องมาดราม่านะฮะว่าเขาไม่ดีอันนั้นอันนี้เวลาดีทำไมไม่พูดนะฮะเออเขาตอน เอาเอ่อเวลาที่เขาดีอ่ะทำไมคุณไม่ออกมาพูดบ้างออกมาแฉบ้าง แต่ความเลวคุณแฉหมดนะฮะฝรั่งเขาก็ฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็เป็นตะเลียตนนะฮะเออฝรั่งนี่เขาก็รู้เรื่องนะฮะที่จริงเขาไม่ได้ขี้เหนียวขี้อะไรหรอกพี่น้องนะความอยู่เมืองนอกเนี่ย ต้องกินต้องจ่ายเออค่าแรงกับถูกคือกันกับบ้านเฮาล่ะพี่น้องนะรายจ่ายนี่สูงสุดยอดนะฮะคนที่อยู่นะฮะเขาจะรู้ดีนะฮะเมียฝรั่งเนี่ยต้องรู้ดีนะฮะเออว่าอ่ามันแพงบ่นะฮะรายได้พันห้าสองพันนะฮะผู้ที่มีรายได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเลิศหรูแล้วนะฮะเออผู้ที่มีรายได้ห้าหกพันจ้างข่อยเนี่ยมันก็ดีอยู่เออพอได้กินพอได้กินอย่างตีเพราะว่าข่อยมีลูกหลายคนครอบครัวข่อยไงเออเงินสำนั้นก็บ่ค่อยได้เหลือเก็บดอกพี่น้องเออใครในจะไม่ได้จกถงส่งเจ้าของก็พอแล้วนะฮะเออเอาความดีออกมาพูดบ้างนะพี่น้องนะเอออย่าไปด่าแต่ฝรั่งมากถ้าไม่ดีก็เลิกไปเลย <laughs> ใช่ไหมพี่น้องเออไปดีกว่ากูอยู่นานเดี๋ยวพี่น้องเกลียดเกลียดกูไม่เงินนะพี่น้องนะ <laughs> กูพูดความจริงนะจ๊ะสำหรับไปโดนเส้นผมใครก็ไม่รู้นะจ๊ะเออก็พูดความจริงใช่ไหมล่ะพี่น้องเออเดี๋ยวจะพูดต่ออีกนิดหน่อยจ้ะหูบ่นอมันบ่โลกสวยคือว่า มากมายปัญหาไผว่ามาดามสบายฝรั่งก็คนเขาบ่ได้รวยล้นฟ้า ทุกอย่างพากันฟันฝ่าอย่าเข้าใจว่าฝรั่งสิรวยทุกคน <laughs> นะจ๊ะเออไม่รวยไม่เป็นไรช่วยกันทำมาหากิน เวลาคุณอยู่เมืองไทยมีผัวไทย อันนี้พูดสำหรับคนที่เคยมีผัวไทยนะจ๊ะเออแล้วมึงเคยมีไหมกูมีเยอะแยะนะเพราะกูไม่น้อยหน้าใครนะฮะ <laughs> บอกไปเลยนะจ๊ะเออก็คนหน้าตาดีนะจ๊ะเออใครบอกมึงกูบอกตัวเองบอกแล้วไงเออไม่ต้องรอให้ใครชมนะจ๊ะถึงคนที่เขาไม่หน้าตาดี แต่เขามีปากดีเขาก็ได้ผัวหลายคนได้เหมือนกันพี่น้องนะเออเดี๋ยวนี้ผัวหาง่ายจ้ะหาออนไลน์ก็ได้ใช่ไหมพี่น้องแต่หาคนดีมันหายากนะจ๊ะเอออย่าไปว่าเจ้าฝรั่งบ่ดีหลายเขาก็เลี้ยงได้เจ้าเจ้าล่ะพี่น้องนะกับลูกกับหลานเอออาจจะให้เขาไปเพี้ยแพ้ไปอีกนั่นเจ้าก็ต้องหาแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออบัดนี้พี่น้องเขาก็บ่เข้าใจเด้แม่นบ่ล่ะบ่เข้าใจนะฮะว่าผู้หญิงไทยเนี่ยที่อยู่เมืองนอกอะต้องทนหนาวทนทุกข์ทรมานออกไปเฮ็ดงานเฮ็ดการคอยไปเมืองเมื่อหลักคลิปทุกคนนะฮะเออเพิ่นออกไปเฮ็ดงานเออคอยผู้อันลางคนว่าอันยามึงสำบายแท้มึงคือว่าไปเฮ็ดงานเฮ็ดการข่อยเฮ็ดบ่ได้นะฮะพี่น้องเออข่อยเฮ็ดมาหลายแล้วเด้ <laughs> อ่าข่อยเฮ็ดมาแล้วนะข่อยเฮ็ดมาแล้วข่อยสะสมของข่อยมาแล้วนะฮะเออข่อยกับมานั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานงานข่อยบ่อึดบ่อยากเต็มบ้านข่อยเฮ็ดบ่ทันนะฮะพี่น้องเออสุขภาพข่อยก็บ่ดีนะฮะคนผ่าตัดยกหนักก็บ่ได้เออย่างไกลก็บ่ไหวนะฮะเออเป็นโรคขานะฮะ <laughs> โรคอะไรมึงโรคเกาต์เหรอเปล่ากูเป็นโรคยี่สิบเลยพี่น้องนะยี่สิบโรคอะไรเยอะแยะไปหมดนะจ๊ะเออ มานี่ว่าจะผัวบ่ดีอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นนะฮะเออบ่ดีเพิ่นให้เจ้าอดให้เจ้าอยากบ่นะฮะเพิ่นก็ว่าให้อึดให้อยากอยู่เมืองไทยนี่สิกินก๋วยเตี๋ยวแต่ละถ้วยนี่ลางเที่ยเงินจกมาบ่มีจักบาทก็มีข่อยประสบการณ์ข่อยนี่มีมาหมดแล้วนะฮะเออนี่ละนะฮะบ่แม่นว่าคนไทยบ่ดีนะฮะคนไทยบางคนเพิ่นก็ดีคักดีแน่มันอยู่กับตัวเราด้วยนะพี่น้องนะเออว่าเราเนี่ยดีหรือเปล่า อย่าไปโทษแต่ฝรั่งหรือโทษแต่ผัวเออฝรั่งหรือผัวคนไทยนะฮะข้อยก็บ่ค่อยเห็นเมียคนไทยออกมาด่ามาผัวดอกนะฮะเออมีแต่เมียฝรั่งนี่ล่ะด่ามาฝรั่งเพราะว่าฝรั่งมันฟังบ่รู้เรื่องนะฮะเออแต่ว่าคนไทยด่ามาผัวบ่ได้เพราะผัวฟังฮู้หมดนะฮะเจ้าสิได้กินซุปเปอร์นะฮะซุปเปอร์ตีนไก่ <laughs> นะจ๊ะนี่ละข่อยก็รู้ว่าเมียเมียเมียคนไทยนี่บ่กล้าด่ามาอ่าผัวไทยนะคะเพราะว่าซุปเปอร์ตีนไก่นะคะเบอร์สี่สิบสี่เบอร์สี่สิบห้ามันถ่ายอยู่มันบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ถ้าปากเสียจังข่อยนี่เบอร์ห้าสิบก็บ่แน่นะจ๊ะ <laughs> แต่ว่าข่อยชอบเว้านะคะข่อยข่อยตลกนะเวลาข่อยไปคิดเมืองนะพี่น้องว่าอันว่าเขาเจ้าคือกล้าเว้าพื้นผัวนะคะเออผัวบ่ดีเก็บไว้ในใจนะคะเออเจ้าออกมาเว้าพื้นผัวเจ้านี่เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนดีตินะฮะเป็นคนไม่ดีนะคะเออข่อยบ่แน่ว่าเจ้าเป็นคนดีเพราะเจ้านินทาครอบครัวนะจ๊ะเออข่อยเว้าเลยนะฮะสร้างกะสร้างนี่เรื่องจริงนะฮะแต่มันเป็นคอนเทนต์ของพวกเจ้าก็เฮ็ดไปนะ <laughs> ทำอะไรก็ได้ขอให้ดังนะจ๊ะขอให้ดังขอให้ปังนะจ๊ะเออนะจ๊ะเออแล้วที่มึงพูดกูก็อยากปังเหมือนกันไง <laughs> ขนมปังกูไม่กินนะจ๊ะเออพูดสู่พี่น้องฟังนะฮะใครจะฟังก็ฟังนะฮะใครจะดราม่าก็ดราม่ามายาวหน่อยช่างมัน <laughs> ฟังได้ใช่ไหมมึงฟังได้ใช่ไหมพี่น้องเออเอาความดีเขาออกมาแฉออกมาพูดบ้างนะฮะเอออย่าเอาแต่ความไม่ดีมาพูดนะฮะเออเหมือนแบบฝรั่งชั่วหมดแล้วตัวเองดีคนเดียวนะฮะเออไอคนที่พูดอยู่นั่นก็ผัวคุณนะฮะไม่ใช่คนอื่นนะฮะอย่าให้เอ่อบางทีก็ฝากให้เพื่อนพูดในคงในคลิปนู่นนั่นนั่นเอ่อถ้ามันเป็นเรื่องเตือนเตือนใจหรือว่าเตือนสติก็โอเคนะฮะเออนี่แหละนะฮะเออเลือกนะฮะเออถ้าเรามีทางเลือกเรามีทางไปเราก็ไปแม่นว่าพี่น้องก็มีพี่น้องหลายคนเพิ่นก็เพิ่นก็เลิกคือกัน เพราะว่าทนได้เท่าที่ทนได้แต่ผู้หญิงไทยมีความอดทนสูงเอ่ออัญญารู้นะฮะเออข่อยก็อดทนสูงคือกันกว่าข่อยสิมามื้อนี้เพราะผัวข่อยบ่รวยนะฮะเออแต่ว่าหากินนำกันเออเฮามีผัวไทยเฮาก็ยังอดออมแบ่งปันกินนำกัน ทุกข์ยากก็จำป่นนำกันนะฮะเออถ้ามีผัวฝรั่งแล้วเจ้าก็อย่าสิอยากกินแต่สเต็กกับพิซซ่าหลายแล้วแม่นบ่ล่ะพี่น้องลืมตัวนะฮะเออนะฮะลืมตัวไงแต่บางคนอ่ะ มันก็อยากจะลืมบ้างอ่ะพี่น้องนะชั่วขณะ <laughs> ข่อยลืมชั่วขณะหมดดากเลยนะพี่น้อง <laughs> ลืมไปลืมตัวไปชั่วขณะหมดตูดเลยนะจ๊ะเอออ่ะแค่นี้พอละเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังต่อ อี พี หน้านะจ๊ะเออฟังไปเรื่อยๆนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจที่เข้าชมนะคะเออมีอะไรก็คอมเมนต์มา คอมเมนต์ดีๆนะ <laughs> เดี๋ยวถึกสวนอ่าสวนทุเรียนสวนเงาะนะจ๊ะเออ See you in clip my friend thank you very much for come enjoy watching my video นะคะ See you นะคะ bye bye love you love you ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเออขอให้มีทรัพย์นับแสนมีแฟนคลับนับล้านนะจ๊ะ ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของระฆังทุกคน บ๊ายบาย